จำศีล
อ๋อ
ค่ะ
ก็ย่างไปนี่รถ
เห็นเลยเหรอ
นี่ศาลนะคะที่
เห็นเป็นอันเป็นนางกวักแต่ว่าเป็นรูปพญานาค
ชาวบ้านนะคะถูกหวยกันมา 6งวด
ก็คือฝันหรือมานิมิตหรือมาอะไรยังไงให้เห็น
มาสดๆนี่แหละแต่ว่า
แล้ว
ว้า
เป็นนางกวักน่ะเป็นพญานาคเลย
อื
เป็นโตเป็นอันต้นนางกวักน่ะเป็นลูก
ม เป็นคนมีเซนส์เดะนี่คนเซนส์ดีนี่อันนี้ก็เซนส์มีเซนส์อยู่แต่ว่าหั้งบ่ค่อยได้มาสนใจเนาะเราก็สนใจนักเรียนน่ะนะ
ค่ะ จ้า ครูมีกับมีงานมีการนะสันมันธุรกิจส่วนตัว
กิ้งโกกิ้งก้อยนี่ห้องป .1 นี่เลยนี่
หลายๆคนถูกหวยนะคะ ก็เลยแบบ
กายแวบรถประมาณ 2 ทุ่มเกือบ3 ทุ่มเฮ็ด
โอนเงินมาให้ทำฐานศาลใหม
ไปนี่ก็ได้
งานอยู่ผู้เดียวแฮ่ง่ย้านเนาะ
ย่างลัดไปนี่ก็ได้
อ๋อ
นี่
จ้ะ
จะบ่ได้ขออ้อม
ย้านหมาค่ะเดี๋ยวสิ
เอ้ย
หมามันบ่กัดคนเลยนี่
มาดอก
หมาผูกไว้
มันกัดไก่ซื่อๆเด้ลามไปมันไล่ไก่เขาเจ้าก็เลยลาม
อ้าวบ่ อื ม
ย่างไปนี่มันบ่เป็นหยังดอก
อันนี้นี่บ้านของศิริลักษณ์ที่ทำใหม่ที่อำเภอทำ
จ้าจ้าบ้านของอันนักเรียนนั่นล่ะ
พอมีหลายๆคนถูกหวยนะคะ
วันนี้
ก็โอนเงินมา
น้องนิวทำอะไรคะ
เนี่ยค่ะทำ
ทำฐานของ
ฐานของ
ศาลพระภูมินะคะศาลพระภูมิใหม่
ศาลพระภูมิใหม่นะคะ
นี่บ่
ใช่
ช่องของคุณครู่เล่าแหละ
บ่
ค่ะ <chuckles>
ก็นี่ค่ะ
ครับ
เจ้าของบ้านนะคะ
ค่ะ อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ
ครับ ก็คือในนามผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดวิเชียรวัฒนาไพศาลยนต์กับผมนี่แหละครับ
ค่ะ
เต้นรถอยู่อำเภอพิบูลรักษ์มีหม่องเดียวเนี่ย
อ๋
อ
<laughs> จื
อ
ม
ดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
เป็นเจ้าของเลยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อ
ผู้จัดการ
อา เป็นผู้จัดการเลย
อื
จากนั้นก็โทรถามมาว่าผู้จัดการอยู่ไสไอ้อยู่ใต้ท้องรถอยู่
ม
อ๋อคนนี้นี่เอง
สองรถ <laughs> ผมยัง
อืม
น้องนิวเห็นรถหลายเต็นท์อยู่แถวๆนี้แหละ
อ๋อ ค่ะ
เป็นเต้นรถอยู่ขวดเหล้าใหญ่หั่นนะ
ค่ะๆ
ของยาใหญ่ขวดเหล้าใหญ่
ก็ได้เลี้ยงชีพ
อ๋อจ้ะๆตรงนั้นน่ะเนาะ
ค่ะพอได้เลี้ยงชีพ
ดีแล้วล่ะค่ะยิ่งยุคโควิดเนาะหาเงินยากเนาะ
คือลูกเขาจ
เราอยู่กับบ้านนี่ล่ะ
บได้รับปริญญาเขากับมี วิชาหน้ากินของเขาครับปล่อยเขาไปสองเท่าก็มาอยู่จัง
ค่ะ ค่ะ
ใช่
เราก็
ซี่ล่ะ
เป็นผู้จัดการแล้ว
เราสบายแล้วเนาะเราก็กินหากินนำบ้านเราเลยก็มีความสุข
หมดภาระที่สิว่าดูแลเขาแล้ว
ค่ะเออดีๆๆๆ
เขาจบแล้วเขาหากินของเขาเอาบัดนี้
ชีวิตมีความสุข
ลูกสาวก็เป็นผู้จัดการขายออนไลน์มันเขาก็ได้หลายได้หลายก็พ่อแม่อีกขายออนไลน์
โอ้ ดีดีดี
ธุรกิจส่วนตัว
ลูกชายกับ
ดีกว่าไปเฮ็ดงานตามสถานที่ต่างๆ
ลูกชายหยังวิศวะ
อันเป็นผู้จัดการฝ่ายผลิตจบวิศวกรละเจ้าเทียบเท่าละเทียบเท่า
พู้นน่ะ อ๋อ
บัดนี้พอเขาแล้วแล้วเขาหากินเอาเองแล้วอยากได้เมียก็แต่งให้แล้ว
อาเยี่ยม สอง สองตายายมีความสุขบาดนี้
เขากลับมาอยู่สองคนตัวบัดนี้
<laughs> มีความสุขบั้นปลายของชีวิตดูมีความสุขค่ะดูก็รู้
ไป
อยู่สองคนอันนี้ล่ะ
ร่มรื่นดี ค่ะ อ๋อ
อาศัยปู่ตาปู่ไอ้พ่อปู่เจ้าบางคนนี่ก็สิถอนเพิ่นแล้วก็สิเชิญขึ้นฐานใหญ่
อ๋อค่ะค่ะเชิญเพิ่นขึ้นฐานใหญ่
แต่ว่าให้มันเป็นเดือนสอง
อืม
ค่ะ
เดือนสองจังสิตั้ง
จ้ะ เออดี
ก็ขลังอยู่เด้ล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเฮาเฮ็ดตาม
ค่ะ
เรานับถือศรัทธาเพิ่นค่ะ
ไอ้ ตำรา เฮ็ดตามตำราไอ้ การตั้งศาลก็มีคาถงคาถาหยังเฮาก็เว้าตามเพิ่นนั่นนะ
ค่ะๆอ๋อ
ตั้ง
อื นี่เนาะที่เป็นเจ้าของ
ตอนผมขายรถได้ 4คันก่อนปีใหม่เนาะผมก็
บ้านหลังนี้ ค่ะ
ไอ้คันขายรถได้คันหนึ่งผมบนไว้ตั้งแต่ตั้งบริษัทเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คันขายได้คันหนึ่งก็สิไหว้หัวหมูเป็ดไก่
อ๋อ อ๋อ
เหล้าขาวขวดใหญ่น่ะ หมากไม้เกิน3อย่างอาหารมันข้าวหมากพลูนี่ล่ะ
ค่ะ
บัดทีนี้ช่วงปีใหม่เนี่ย ขายได้4คันก็ได้ไหว้ที่ชุดไอ้เขาเจ้าก็มาถ่ายทำบัดทีนี้จุดธูปไปไข่พร้อมเนาะ
อื ม ค่ะ อืม
พอจุดธูปไปไข่แล้วบัดทีนี้
อืม
อืมมีที่มาที่ไป
อัน ฝันยามกลางคืน
ค่ะ
ก็เลยถามเพิ่นว่าคือรู้จักนำผมบ่รู้จักแนวใด
อืม
เชิญมาก็มาอยู่เนี่ย
โอ
อืม
้
ก็เลยถามว่าเป็นไผ
อา
เป็นเทพเพิ่น
อืม
เทพไสน้ออยู่บ้านหนองยางคือบ่มีคนชื่อเทพน้อ
<chuckles>
<laughs> เทพที่อยู่บนนู่นแหละค่ะสวงสวรรค์
บัดมาคิด
ค่ะ
นู่นแหละค่ะ
เบิ่งไอ้ พอเพิ่นเว้านำเฮาน่ะอันที่
ค่ะ
อืม
ถูกบ่เลขอยู่ศาลนี่
เออ
บ่ต้องซื้อเด้อมันบ่ออก
หือ
เพิ่นบอกมื้อไอ้ที่จุดไอ้รูปไอ้ไข่นะ
อ๋อ
ค่ะ
เว้าแล้วเพิ่นก็บ่ได้ย่างดอกเพิ่นก็คือ
อ
ห้อย
ืม
ลอยๆไปเลยนะ
อาเหาะไปเลย
มาคิดเบิ่งบัดที่นี่เทพไสน้อโอ้
อืม เป็นของสุขของไหว้อยู่อืม
ก็เลยว่าเออ
เชื่ออยู่เดะเพราะว่าไปเหนือเนาะไปเหนือแล้วบัดนี้บ้านนั้นญาติอะ เพิ่นก็นับถือเทพ พระเวส พระเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เพิ่นสิเห็นคนแปลกหน้าไปลำปางพู้นเดะค่ะเหลียวออกนอกกระจกตาหน่วยเดียวนี่จ้องเราอยู่ผู้เดียวนี่ตรงกลางมีจุดดำๆเป็นตาคนคักคักนี่นี่ตู้ เก้าอี้อยู่นี่อันนี้เป็นกระจก
อืม
เป็นกระจกแล้วบัดนี้เหลียวออกไปป๊าดตาอิหยังมาเบิ่งเราคักแท้ก็เลยถามผู้เจ้าของบ้าน บอกว่าเห็นตามาจ้องเนี่ย ตาอะไรเหรอว่าซั้น ผัวกับเมียเพิ่นพยักหน้าใส่กัน เพิ่นก็บอกว่าบ่ต้องกลัวว่าซั้นโอ้เห็นคักเด้อบาดนี้เห็นคักแล้ว จ้องเราเนี่ยตาลีๆจั่งซี้มีตรงกลางจุดสีดำ เลยเชื่อ เห็นคักแล้วค่ะก็เลยเชื่ออยู่
ไอ้ปีหนึ่งผมก็ไหว้ดูเพราะว่ามัน ไปบนไอ้
ค่ะ
ขายรถเนาะ
ค่ะๆๆ
ปีหนึ่งมันก็ขายได้เป็น10คัน10 กว่าคันแบบนี้ก็
โอ้เพิ่นละช่วยเราเนาะช่วยอืม
มันก็เลยไหว้ คือ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ค่ะ
ไอ้คันขาดเงินคือรถก็ขายบ่ได้เพราะว่าเขาก็บ่มาส่งงวดเนาะที่เราส่งก็
อา เป็นความเชื่อ
จุดธูป2เทื่อนี่เทื่อ3 นี่ได้ขายรถเลย
แม่น คนไทยนี่มีความเชื่อแบบนี้อยู่แล้วเรานับถือเทพอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไหว้เพิ่นก็อยู่แล้วค่ะ ความเชื่อก็มีมาแต่โบราณพู้นล่ะค่อยได้มาจนถึงซุมื้อนี้เชื่อว่ามีเทพก็มีจริงๆอะล่ะค่ะอย่าบอกว่าบ่มีมี
แม่น
เออน้องนิวถ้าเราไม่มาเราก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
ค่ะสิจุด
ย่างไปนี่บ่ล่ะ
ย่างค่ะย่าง
ย่างไป
ไปค่ะไป
ไปน้องนิวไปเราไปทางนี้
ไปค่ะ
ค่ะขออนุญาตเด้อจะติดไว้ทางนี้ อยู่นี่หลายปีแต่บ่ได้มา
เนี่ย เบิ่งมือนี่เบิ่งมือนี่
มามื้อ
ฮ้อนนี่นี่
อื
นี่
อืม
มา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 
น่าหลายตัว
ไม่กัดนะคะ
โอ้แต่เดิมนี่จะเป็นรั้วข้างหลังเนี่ย
อ
อืม
ืม
อยู่กันได้ สุขสำราญเลยอันนี้เป็นของจริงเหรอคะหรือว่าเป็นของปั้น
แม่นของจริงอ่ะนะ
นี่คืออะไร
อ๋อ
แพะนะ
คะ
เพราะว่าท่านใด
นี่ของจริงอ่ะ
อืม
เกิดปีมะแม่ก็เลย
บ่
เอาแพะมา
คุณอ่ะดูดิดูเครื่องเสียงเพื่อนอ่ะมีหน้าเครื่องเสียงดังดีมากเลยจนเราแบบพาดเครื่องเสียง
วันนั้นใช่ไหม
อันนี้โละแล้วของเก่าตัวนี้
ว่า
โละที่
<laughs> เครื่องเสียงเพิ่นจนว่ากันฟ้อนใส่ก็ได้สนอกว่าไปตักจากบาทรุ่นนี้โอสแล้วเนาะเสียงดีหลายเนาะ
เอาลงไม้ตัวนั้นน่ะ
ปาดดิ
มันเป็นห้องเก็บของดอกอันนี้
เนี่ย ยังเสียงเพิ่นจะอู้แล้วปาล์มกับต้นงามอีกต่างหาก ใกล้น้ำเนาะอันนี้ต้นบักพร้าวพ่อเองวะค่ะ
ครับพ่อเอ็มปาล์มกับยุทธงหมดแหละปาล์มกับได้ตัดไอ้
อ๋ออันนี้คือ
อืม
2-3 ปีแล้วล่ะ
เพาะปาล์ม นี่นะแมว
ได้ตัดแล้วล่ะปาล์มก็ได้
สอง โอ้ยก็เลี้ยวมากก็เห็นว่าเป็นเฮือนคนอยู่ดอกหางบ่หัว เมื่อนั้นที่เขาไปโรงเรียนหันเนาะที่ไปกินอยู่หันเนาะ อยู่กับพ่อปีซ่านี่เนาะเออจำได้
แล้วมาอยู่เราไปล่ะ
บัวค่ะแล้วสิได้ย้ายรักษาการอาจจะได้ย้ายไปโรงเรียนอื่นเด้อ
รักษาการ
ค่ะอาจจะมีคนมาแทนอยู่แต่เขาก็บ่ทันได้รู้ว่าเป็นใคร แต่เรามารักษาการให้ซื่อๆเนาะ
อันนี้ล่ะเครื่องเสียงก็อยู่ข้างในนี่ล่ะก็ใช่
เสียงดังดีจนว่ากันฟ้อนใส่เนาะมือนั้นหัวตักจักบาทแน่น่าสะดวกว่าเสียงดีนะ
เฮาบ่โศกเศร้าเป็นผู้มักม่วน
ค่ะคือกัน
คันวันเสาร์วันอาทิตย์แม่นล่ะบัดที่นี่
เอาเลยมวนเลยบ่ต้องนั่นเสียงดีปานนี้พากันฟ้อนอ้อมกันกับผัวเมียน่ะนะ เพราะว่ามักมวนเด้อ อันนี้ก็มักมวนนี่มันแพงขึ้นนี่ฟ้อนรถจักแม่นยัง น่าอยู่น่าอยู่เครื่องเสียงก็ดีเนี่ยเครื่องเสียงดังดีมากเลยก็หึง
แต่ก่อนได้เฮ็ดไอ้อันนั้นได้บริการใน อันคนตายจังซี่ก็เฮาก็ คือเป็นผู้ซื้อ ที่ดินมาถวายวัดเนาะ ที่นี่มันบ่มีผู้จัดการเขาเจ้า